อ้าวเด็กๆเดี๋ยวจะให้เล่นคำถามตอบคำถามนะ
ค่ะ คำถามอะไรคะ
ให้ ป้าจะถามคำถาม ถ้าใครตอบถูกได้คำถามละ5 บาท
โอเค
แต่ถ้าใครตอบผิด เอาตังคืนมาให้หมด
โอเค
คำถามนั้นน่ะเวลาถามเข้าไปห้ามพูดความจริง
โอเค
เริ่มจากจินก่อนนะ จิน
คะ
ใส่เสื้อสีอะไร
สีม่วง
อ้าวถูกตัง 5 บาท
แจกตัง5 บาท
โบกี้ใส่เสื้อสีอะไร
ขา ใส่เสื้อสีรุ้งค่ะ
สีรุ้งถูก
5 บาท
เย่
อิม
ค่ะ
ใส่กำไลสีลาย
สีเขียวค่ะ
ถูก
5 บาท
แอป
ค่ะ
ถือสีอะไรอยู่
สี เขียวค่ะ
โอเคถูก
5 บาท
อ้าว ต่อมามาจินนะ เจนข้อมือสีลายสร้อยข้อมือสีลาย
สีรุ้งค่ะ
ถูกไหมถูก
ถูก
อ้าวโบกี้ยางมัดผมสีลาย
สีเขียวค่ะ
ถูกค่ะ อิมสายคล้องแมสสีลาย
สีฟ้าค่ะ
มีไหม
มีสีฟ้า
มีเหรอ
อ้าวไม่ได้
อ้าวตัง
ผิดค่ะผิดค่ะไม่ได้ตังค่ะเอาตังคืนมา
ตังค์ เอาตังมาคืนมา
แอปใส่สร้อยสีลาย
สีม่วงค่ะ
ถูกค่ะสร้อยก็สีดำนะคะ
เอาไป5 บาท
อ้าวเด็กๆทุกคน
ค่ะ
กี่ข้อแล้วเมื่อกี้ที่ถามไปอ่ะ
สองค่ะ
เอาตังคืนมาให้หมดค่ะ